จองเพียง 999 บาทนะคะแค่ผ่อนจ่ายค่างวด 3 เดือน บัตรกำนัลเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาท ที่บริการฉุกเฉิน 1 ปีนะคะ 24 ชั่วโมง ถ่ายน้ำมันเครื่อง 10,000 กิโลแรกนะคะ Toyota Revo 2.4J ปี 2017 นะคะ ราคา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องฟ้านะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์นะคะ วันนี้นะคะน้องฟ้าจะพามารีวิวรถเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นToyota Revo 2.4J นะคะ ปี 2017 นะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็น กระจังหน้าดำเดิมโลโก้ Toyota นะคะ เป็นโลโก้ Toyota เดิมๆนะคะ ค่ะแล้วก็มาเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนี้นะ โคมไฟก็เป็นโคมไฟที่ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ใน ครอบเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของล้อ ล้อเป็นล้อกระทะนะคะ ฝาครอบเป็นยางปีใหม่ๆนะคะ เป็นยางปี 2020 เป็นยางกู๊ดเยียร์ ค่ะ มาในส่วนของกระจกก็เป็นกระจกดำเดิมนะคะ มือจับก็เป็น แบบเดิม ค่ะ อันนี้จะเป็นเดิมบางนะคะ แล้วก็เรามีติดตัวสติกเกอร์ ให้นะคะ ติดตัวสติกเกอร์ Born to Race นะคะ BRC นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความเท่ให้กับรถคันนี้นะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเราเป็น ติดตู้ทึบนะคะ เป็นตู้ใหม่ บุด้วยไม้อัดใหม่ๆนะคะ มีตัวเซฟล็อกให้ด้วยนะคะ มีติดแผ่นเรืองแสงนะคะให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตู้ด้านในกันนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ เปิดมาเลยค่ะ ตู้ด้านในนะคะจะเป็นบุด้วยไม้อัดอย่างดีนะคะ อย่างหนานะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นตู้ ค่อนข้างหนา กว้าง ด้านบนจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ตัว liner ของเราก็เป็น liner ติดให้ใหม่ๆนะคะ ด้าน ค่ะ เป็นไม้อัดอย่างดีค่ะ กว้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจากนั้นเราจะไปดู ด้านในรถกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ค่ะ ด้านในของเรานะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่าย แล้วก็ด้านหน้าคอนโซลนะคะก็จะเป็นด้านหน้าคอนโซลสีดำ เลขไมล์อยู่ที่ 136,057 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ด้านข้าง เราเปลี่ยนตัวจากมือหมุนให้มาเป็นตัวควบคุม ไฟฟ้าแบบนี้นะคะเพื่อความสะดวกสบายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังเดิม เกียร์จะเป็นเกียร์5 สปีดนะคะในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์5 สปีด เป็นยังไงกันบ้างคะกับ รถคันนี้นะคะ Toyota Revo 2.4J ปี 2017 นะคะราคา 429,000 บาทนะคะจะถูกใจพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดบ้างหรือเปล่าคะสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะเป็นโปรโมชั่น New Year Sale 2022 นะคะขับดีมีเงินล้านนะคะ จองเพียง 999 บาทนะคะ ช่วยผ่อนจ่ายค่างวด 3 เดือน มีบัตรกำนัลเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาท ท่านใดที่ออกรถกับเรามีสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone 13 นะคะมีบริการฉุกเฉิน 1 ปีนะคะ 24 ชั่วโมง มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 10,000 กิโลแรกนะคะ ท่านใดที่สนใจค่ะ โทรมาที่เบอร์ 081-499-9044 นะคะ และน้องฟ้าก็ขอ โทษนะคะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดนะคะ ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องฟ้าในการทำคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมโทรมาที่เบอร์ 0814999044 นะคะ